เธอดูดีเวลามองคอน ยิ่งเธอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผมครับ กับวินวรสอกับวินตามสตาร์ครับ วันนี้เนี่ยวินพาเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่เลย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ แต่ว่าโรงเรียนก็โรงเรียนชายล้วน แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับช่วงของวินวรสอของผมเนี่ย เราไปหาคำตอบข้างในกันดีกว่าครับ
เธอมาคอยเซาซี อาจชอบทำอะไรขัดใจ ขออภัย มัน
ผมเจอคำตอบผมแล้วครับคำตอบผมเนี่ยก็คือนาย Gun เดอะสตาร์เองครับวันนี้เนี่ยเขามามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับเพราะโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนเก่าของ Gun เดอะสตาร์เองและรวมไปถึงครับวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของ Gun เดอะสตาร์ด้วยครับนี่เขาอยู่ข้างหลังผมครับ
ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเวียงก็รักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงา
อยู่กับ Gun เดอะสตาร์แล้วครับก่อนที่เราจะพูดคุยครับต้องขอกล่าวว่าสุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณครับ
Happy Birthday ปีนี้
สวัสดีแฟนชาว StarClub ด้วยนะครับ
ครับผมปีนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้อายุ 21 ปีเต็มครับ
ยอดเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาถวายพวงมาลาครับผมเนื่องในวันปิยมหาราชครับเพราะว่าที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยทุกปีก็จะมีการคารวะแล้วก็มีการถวายนะครับผม พวงมาลากับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเองครับผมก็เป็นวันปิยมหาราชครับ
ครับผมและนอกจากนี้ครับเห็นมีมอบธงมอบทุนกันด้วย
ครับผมก็จะมีการมอบทุนให้กับนักเรียนศิษย์เก่าสวนกุหลาบครับผมเป็นการ ทำบุญวันเกิดด้วยในวันนี้ครับใช่ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเพื่อนของ Gun เดอะสตาร์เดินผ่านไปผ่านมาเราเรียกเขาเข้ามาเผากันสักเรื่องสองเรื่องได้ไหม
ครับ ไอ้ยับยับมานี่ นี่ครับ
และนี่คือเพื่อนของ Gun เดอะสตาร์ครับ
ผมกับเพื่อนผม Gun เดินสายครับนั่นคือบอสแล้วก็ยับครับผม
อะไรชื่ออะไรนะครับ
วันนี้
ชื่อบอสครับบอส
ชื่อแยบครับ
ชื่อแยบ
ครับผม
ผมขอถามบอสแยบหน่อยว่าตอนที่ Gun เดอะสตาร์อยู่โรงเรียนนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรที่แบบแสบๆมาเล่าให้ฟังบ้างไหม
โหแสบๆนี่มีเยอะเลยครับ
ยกตัวอย่างมาสักเรื่องแล้วแต่ว่ายกมานี่เผื่อให้เพื่อนเรื่องด้วยนะ
ยกตัวอย่างครับ ก็เรื่อง
ไม่ค่อยมีครับผมเป็นคนเรียบร้อยครับ
ผมเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
ก็มีเรื่องเล่นฟุตบอลนะครับ
ครับเป็นยังไงครับ
คือผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลแล้วก็เพื่อนก็จะเตะฟุตบอลด้วยกัน แต่คนนี้เขาจะมีความสามารถเรื่องฟุตบอลนะครับ แต่เวลาชวนมาเตะทีไรก็ไม่เอาไม่เตะ
เอ้าทำไมครับ
เพราะว่า
เพราะว่ากลัวแดดครับกลัวดำ
ว่าแล้ว โอเคเพื่อนอีกคนหนึ่งดีกว่า
ครับผมล่าสุดเลยครับเมื่อเช้าครับ บอกผมตอนเมื่อคืนนะว่าเนี่ยมาโรงเรียนเลย8 โมงครับ
ผมเป็นคนตรงต่อเวลาครับมาคนนั้นกี่โมงผมมาเป๊ะทุกครั้งครับ
กันผมมา7:30เลย
ใช่เหรอ
หน้ามือ
โอเค
โอเคครับ
ครับนั้น8 โมงครับ8 โมงมาโรงเรียนโทรหาเขาครับ เสียงเงียบๆครับเหมือนเพิ่งตื่น
นอนอยู่
อยู่บ้านครับ
ตรงต่อเวลามากครับคุณกัน
เอ้ยผมกำลังแต่งตัวอยู่รีบอยู่อะไรอย่างงี้
อ๋อ แต่เสียงเพื่อนบอกเพิ่งตื่นนะ
ครับไม่
ไม่ใช่ แล้วหลังจากนี้การจะไปไหนต่อครับ
ก็หลังจากที่เราทำพิธีที่โรงเรียนสวนกุหลาบเสร็จแล้วก็จะไปทำบุญต่อครับถวายพระทหารเพลของพวกกันแล้วก็แฟนๆคลับเนี่ยให้กับพระภิกษุที่วัดเลียบด้วย
ตามไปด้วยได้ไหมครับ
โอ้สบายครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่วัดต่อครับ
ครับผม
อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ว่าเธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป
เมื่อกี้ครับผมนั่งฟังเทศอยู่ดีๆครับก็เจอกับแขกสุดพิเศษเซอร์ไพรส์มากกับพี่มัดหมี่นี่เองครับสวัสดีครับ เป็นยังไงมาไงครับวันนี้ครับ
ก็วันนี้วันเกิดของคุณเปรม
โอ
คุณเป้รมเดอะสตาร์ครบ 21 ปี แม่พลอยก็ต้องมาเซอร์ไพรส์เป็นธรรมดา แล้วก็มาร่วมทำบุญด้วยค่ะวันนี้
ครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของ Gun เดอะสตาร์ครับอยากให้มัดหมี่เนี่ยอวยพรวันเกิดหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ก็ขอให้ปีนี้นะคะ การมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้รุ่งเรืองในเรื่องของการงานการเรียน แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุก ๆ เรื่องเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็แฟนคลับเขาก็เยอะอยู่แล้ว
ครับผม
ก็อยากให้มีแฟนคลับเยอะขึ้นอีกเรื่อยๆ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ Gun ครับหลังจากถวายภัตตาหารเพลไปแล้ว
ครับผมชื่นมื่นครับก็เป็นบรรยากาศที่
ชื่นมื่นนี่เป็นยังไงครับ
อบอุ่นครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราตัวกันเองแล้วก็แฟนๆคลับเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมกันทำบุญครับแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับผมก็ดีใจที่วันนี้เนี่ยครับเป็นวันเกิดด้วยแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะครับผมได้เจอแฟนๆที่น่ารักมากๆทุกคนด้วยวันนี้มากันเกือบ500กว่าคนนะอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ทำบุญด้วยกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ย
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าเป็นวันเกิดของกันด้วยนะครับผม
ครับผม อัปเดตผลงานหน่อยดีกว่าครับตอนนี้มีอะไรบ้างครับ Gun ครับ
ครับสำหรับผลงานครับผมก็มีนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
ครับผม
อาจเคยมีคนไม่ดีครับผมเป็นซิงเกิลจากละครเวที4แผ่นดิน Musical ครับเพลงอาจเคยมีคนไม่ดีเนี่ยเป็นเพลงที่จะบอกว่า เพราะมากๆนะสำหรับตัวกันแล้วก็เป็นเวอร์ชันป๊อปที่รู้สึกว่าเป็นสไตล์ที่กันไม่เคยทำมาก่อนด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบป๊อปเวอร์ชันที่มีความเป็น
ครับผม
R&B แบบเต็มรูปแบบ
อยากวอนขออยู่ได้ไหม สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจเชื่อฉันจะได้ไหม มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร ขอ ให้ฉันได้กอดเธอ มันเคย ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจ ฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจากใจ ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดีที่รักแค่เพียง
และสำหรับวันนี้นะครับช่วงของวินวรสกับวินตามสตาร์นะครับเราจะลากันไปพร้อมกับน้อง Gun เดอะสตาร์เองครับแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นแบบนี้ในวันเกิดของ Gun เดอะสตาร์ปีนี้ด้วยครับ
ครับผม
โอเคครับสนุกกันต่อในรายการ StarClub Sunday Club สนุกของคนรักดาววันอาทิตย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอดูดีเวลามองคอน ยิ่งเธองอนยิ่งชอบแบบนี้ น่าวินวีนแต่เสียงอ่อนหวานช่างแมชกัน ช่างน่ารักดี อยากบอกเลยฉันโชคดีแค่ไหน ที่มีเธอมาคอยเซาซี อาจชอบทำอะไรขัดใจ ก็รักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน